สบายดีพี่น้องโอ้ยน้ำเหียสบายดีตอนใกล้ิเทิยงแล้วนี่ก็จะหาบน้ำไปให้งัวหาบน้ำไปให้งัวสักก่อนจังสิไปหาน้าไม้ว้าเดี๋พี่น้องหาบน้ำดิมันคือเหี้ยแท้นี่คือว่าแล้วเนาะเอวโบอ่อนหาบน้ำมันคือเหี้ยตัวมันโบแมนิกระเทยนะพี่น้องผู้ชายหาบน้ำมันก็ือเหี้ยเนี่ยจักน้อย นกกนอนกาอบน้ำไปให้งัวให้งัวกินจากทางใดเลยนากากศขะตุกต,ตุกตุนนี่นน <c oughs> ทางได้แม่แ่กตาเใช่ไะใแ่กตานะ ยังตัวไหนอับนำฮินงว่าเป็นน้องเว้ฮอ้ฮ้อนพอสีลงหวยจัไ้ได้แห่ละสิไปหาหาน้อใหม่สิไปสัมผัสอากาศเย็นๆอยู่หวยพอจักบาดบัตทันทยเอาดูดหน้าไป็นน้องเจ้านี่บัตรดำดอกปีนี้เบิ่งเลย ก็สิบรุทธดำเลยแหละคือสีแหล่อะไรแหละข้าน้นี้นะน้ำให้มัวหาบน้ำไปหน่อยเอ้สิกินรถขุนึงวัตีเอาสองขุไปเลย อิ่มแล้วเดื่อยพี่น้องไปเขากะพามาเบ่งอีกรอบหนึ่งเลยจะพา,าเบ่งหน้าเขาแล้วกันเขาปนานไม้ไปเลยสิบเป็นตาได้กินเขาอยู่บ่ โอ้ยพี่ดองหอนขากัะดีหอนขากก้อนนี่วัวพุนลินหยาก็เริ่มขึ้นแล้วเด้นี่หยากะมี่แล้วบาดว่ดชุมดำก่อนนี่ก็จะเริ่มเริ่มมีสีมีสันขึ้นมาแล้วพี่น้อง พดนก็คือจะได้ขึ้นใหญ่ขึ้นมาคันฝนสิมาห่วยหายไปเนอะตาไปเนาะไอ้เเต่ว่ามันมีหน่อไม้เราแค่นี้อยู่ได้หนีเนี่ยหนึ่งสำนีแหละนี่แต่ก้อน่อไม้พี่น้องแต่ว่ามันมีหน่อไม้แต่ว่ามะนั่งเย็นดีแต่ว่าเสียแต่ ยุ่งหลายเสียต่ยุ่งหลายเดี๋ยวไปราเบิ่งก่อนเพื่อพ่อได้แกงอยู่นี่ก็มีนอนนึงเดี๋ยวก็จะมาจะเอาสายลุยน้องเอ้ลุยเ้าป่าน้ำห่วยกระบกลงไล่น้องเอ้าะว ก็จะสูบน้ำดำหน้าคือเอา,าตะกรอนนะไรร้ายน้องไม่ก็คิดว่าอยากมาหาไปแกงแหละแต่ว่าสิ่งที่เป็นไ่น้องเลยมันบร้ายคือทั้งทั้งพุ่นทั้งหวยหน้าน้องสาวหล่อท้งหน้าทางหน้าบอกฝังลาวนะมันสิร้ายกว่าน,นี้ไปน้องขเขาจะไปหาเห็นว่าเต็มอันนี้นะมันแห้งมันแห้งร้ายไป แหงมันบ่คอลวมีดิทรายมันเลยบ่อยางออกม้นนีกาสิได้พามาแต่เลาะเบ่งบรรยากาศจซืซอๆแหละซึ่งน้ำใหม่เขากะบ่ได้พี่เนอะบ่ได้บ่ได้ก็เมื่อพอเขาคิดว่าฝนตกนั่นนี่มันสีออกแต่ว่าสุดท้ายมันกะบอ่อคือความคิดเอาเลยอยากจะลงไปเบิ่งดอนลุ่มพีม่นเนอะเอว่ามันเป็น,นังไ๋ ติดตามเบิ่งกันไปถ้าผู้ใดผู้ใดบ่มากกะบ่เป็หนหยังพี่น้องตกองใจก็ขอบใจเบิดทุกคนที่เข้ามารับชมพาเลาะปลาโอูหอนขนาดพี่น้องอะไรอย่างนันแล้วหม,ม,มแต่หวัวปลาแดกขึ้นหลายก,ากยยออว่าเดี๋ยหะโอ้ยเบ่งเดี๋ยวก็รู้ว่าท่ไนเป็นคนนะทำไมล่ะ มากับน้องโมมากับน้องโมมาแม่มาแม่ผมมาแม่บมมามอคำพองเกือบกรบบออไช้โอ้ยปากพองเลย โอ้ยเมื่อน้ำนมำไม้เด้อบ่านนี้ลายบลูกห่ให่ไล่ล่วกะเปปวกไก่น้อย โม้ยน้อ่หนิงยุ่งกับยุ่งกัดอยู่ห้อบุกัดเตะใครอยู่บนบุกัดลุยสไตล์เดียวกับเฮาแต่ยังน้อยเลยพี่น้องเไยแบบบริยานยังไปเป็นไปไปแบบบริยานอย่งเลยนะ เ็กจับจักสูบน้ำสูบน้ำใส่หน้าเขาแล้วยังบวชน้ำใหม่อยู่เห็นอยู่บนโม,ม่ได้จัางงานอะไน่ใส่โอ้ันด้ายี่เด้หน่ะนี่คือคีซี่นำลงเอาไ้ดังไฟเป็น น้ำมันจากเจ็ดเป็นยางยางไมจิกทีซี่เป็นอื่นหน่อยหรือยางไมจิกันแหละเรอจะได้กินแต่ละอันเอาไปเดี๋ยวอันใหญ่เสืเอและเตอ๋อเพ่าจะได้กินยังไงพอกเนี่ยห้องนี่พ่กแต่ละแต่ละเทื่อก็ได้ไ่ได้ในห้องแหละ มาเด้อมวมอนัยน้อยส่งเมเมื่อแล้วบอกเลยพี่น้องวันนี้นะหาเงียบจีซุดโพดบุลีเขาจะเอามาเป็นตาช่วยเจจ่อยมันไปหากับเบิงนี่แต่อันทำแค้น่เลือกเออาันนี้ดิแต่นี่มันโรมี่เลยมันแบบ โอ้ยผอมาจะเกลียดเอาพี่น้องไว้แค่นั้นนี่ฮอนโอเคพี่น้องเขาคือสิบกุไรน้ำมเ่เดี๋ยวันนี้นะฮะพ่พอหน,น,น,อ,นองมองห็นอยู่บพ๊อ โม่ย่างไว้บนคางนั่นด้วยเหรอเออขึ้นไป เอาเลยพี่น้องเว้ยหวยนี้เป็นหวยที่แบบ <c oughs> แหงคักแอวใหม่กับโบมีจบลงแบบบบสวยเอาเราพี่น้องเ้ยไม่พอกันใหม่คลิปหนาด้คลิปนี้ก็ลงให้เบิงคือเก่าได้บบได้ก็ได้ยพามาเบิงบรรยากาศตามลำหวย หวามันเป็นอะไรสภาพการมันกระตา่ตายน่หกระต่ายกระต่ายทีมันอยู่พุ้นโอ้โหเบิดกันที่น้องเลย